สวัสดีจ้านะคะสำหรับแม่ค้าแม่ขายหรือว่าแม่ค้าออนไลน์ทุกท่านนะคะ หรือว่าลูกๆนะคะ ของครอบครัวช่วยโพสต์เรานะคะ คุณเคยเป็นไหมคะว่าถ้าวันนี้นะคะ กำลัง แบตอ่อนนะคะกำลังแบตอ่อนนะคะคืนนี้นะคะ เปนิดก็จะมาบอกวิธีเรียกพลังให้กับตัวเองนะคะแล้วว่าเราจะทำอย่างไรให้เรามีพลังขึ้นมาในทันทีนะคะ วันนี้รู้สึกว่าทำไมว่าไม่ไหวแล้วนะท้อจังเลย ทำไมเดี๋ยวก็โดนอย่างงู้นเดี๋ยวก็โดนอย่างนี้นะคะ อาจจะโดนสารพัดนะคะหรือว่า ไม่ไหวแล้วนะทำไมออเดอร์ไม่มาสักทีหรืออะไรอย่างนี้นะคะ มีความรู้สึกแบบนี้นะคะนะคะ
อาบน้ำกินตอนก่อนวันนี้
พี่นิดนะคะก็จะมาแบ่งปันนะคะเคล็ดลับที่แบบสร้างพลังให้ตัวเองนะคะ พี่นิดก็จะเป็นคนแบบนี้สำหรับตัวพี่เองนะคะ เวลาเรารู้สึกแบตอ่อนหรือมีเรื่องราวมากระทบกระเทือนหัวใจเราเราก็จะบอกกับตัวเองว่า ไม่ได้นะโพสต์ขายของนะโพสต์เยอะยิ่งขายดีนะคะพี่นิดก็จะพูดกับตัวเองอย่างเงี้ยยิ่งโพสต์เยอะยิ่งไลฟ์สดเยอะๆนะคะยิ่งทำคลิปเยอะก็ยิ่งขายดีว่ะ น่ามีคนมาสนับสนุนรอสนับสนุนเราอยู่นะคะ สิ่งหนึ่งค่ะนะคะ จะทำอย่างไรคือภาษากายค่ะ เต้นนะคะ เต้นเนี่ยเต้นอยู่คนเดียวได้ ถ้าคุณไม่กล้าเต้นนะออกสื่อเหมือนพี่นิดนะคะ คุณก็เปิดเพลงนะคะ เต้นให้มันมีความสุขดูนั่นแหละภาษากายแล้วคุณก็จะมีพลังฮู้ขึ้นมาทันที
เฮ้ยเอาไปทำได้ตัวเอง
กลับมานั่งโพสต์ขายของได้เหมือนเดิม แล้วก็ ยิ้มค่ะ ยิ้มให้เยอะๆกับตัวเองเนี่ยแหละค่ะส่องกระจกอยู่แล้วก็ยิ้มแล้วก็พูด
แม่มาเล่นน้ำแม่ครับมามาเล่นน้ำกับหนู
ให้พลังตัวเองนี่ฉันขายเก่งนะ ฉันขายดี ฉันขายของเก่ง ฉันขายของดีว่าจะขายอะไรฉันก็ขายหมด
แม่ครับมาเล่นน้ำมาเล่นน้ำกับหนู
ฉันได้กำไรมหาศาลจากการทำอาชีพออนไลน์นะอะไรเงี้ยพูดอย่างเงี้ยกับตัวตัวเองเออเอออ่ะ
แม่ มาเล่นน้ำกับหนูเนี่ย แม่มาเล่นน้ำกับหนู
ไปไม่เล่นหนูไม่เล่นหนูเป็นมา ต้องถอดที่ผ้าก่อนถ้าจะเล่นน่ะ ไปจะได้แพมเพิร์ส
เย้เย้เย้ ยูยีจีตูตีตูตีตีใจมา
ไป
มาเล่นกันเออ แม่ แม่น้ำหก บาป้องหนึ่งเลย
ไม่ได้ยากเลยค่ะนะคะ แค่ลุกขึ้นมาเต้นแล้วก็ยิ้ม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 เข้าไปเอาลูกไอ้ พากันเล่นน้ำนะคะ แล้วก็มีความสุขสนุกเฮฮาเปิดเพลงที่มันให้พลังตัวเองแบบเพลงอย่างเช่นเพลงครูสิตาเนี่ยค่ะเออมันทำให้เราสนุก เพลงอะไรที่มันคึกคักหรือเพลงคลาสสิกอะไรอย่างเงี้ยคุณก็จะมีพลังกลับมาแล้วก็พูดกับตัวเองนะฉัน หน้าฉันมีสมองเงินล้านฉันเนรมิตเงินได้ง่ายๆสบายๆสำหรับฉันขายของดีขายของเก่งไม่ว่าจะขายอะไรก็ขายดีขายเก่งไปหมดทุกอย่างเลยเราก็หาวิธีมาทำทีเนี้ยว่าจะทำอย่างไรให้เราขายของดีในทุกวันทุกวันอะไรอย่างนี้นะคะอ่านี่แหละไม่ได้ยากเลยนะคะเราเชื่อว่านะคะครอบครัวของเราเนี่ยจะเป็นครอบครัว ช่วยโพสที่แบบว่านะคะธุรกิจของพี่นิดเนี่ยทุกคนเนี่ยจะสามารถทำให้ตัวเองมีรายได้มหาศาลแน่นอนนะคะทุกคนสามารถ ร่ำรวยได้หรือว่ามีรายได้มหาศาลจากการ ขายออนไลน์แน่นอนค่ะนะคะสู้ๆนะคะพี่นิดมาเป็นกำลังใจให้นะคะวันนี้พี่นิดไปแล้วนะสวัสดีจ้า